สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
อยู่ทุก Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
You should have listened. There's someone here inside, someone you thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out, and my dreams will be heard. They will not be put aside one word into your own, all across you want. Listen,
Listen,
I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I try to say what's on my mind, and you just have no. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me, but now I gotta find my own.
I don't know where I belong, but I'll be moving on. If you don't, if you want,
Listen to the song here in my heart, a melody I start, but I will complete.
Whoa, now I'm done believing you.
You don't know what I'm feeling.
And more than what you made of me.
I follow the voice you think you give to me,
but now I gotta find my own, my own.
โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับคุณฝ้าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เปิ้ลด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ฮะคุณปุยฝ้ายนะฮะเรียกว่าทำให้โชว์ในวันนี้มันยิ่งใหญ่แล้วก็สุดพิเศษมากๆจริง
หนูกลัวจะทำโชว์น้องเขาเจ๊งเนี่ย
น้องไอเดียวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ที่ได้ร่วมงานกับไอดอลของเรา
ก็ที่หนูได้ร่วมงานกับพี่ปุยฝ้ายหนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะหนูอยากทำแบบนี้อีกหลายๆรอบค่ะ
นี่
คุณปุยฝ้ายตอนนี้งานเยอะมากแล้วเสียสละเวลามาร่วมกับน้องเขาฝึกซ้อมกับน้องเขาจะเป็นยังไงบ้างฮะ
คือ เคยดูรายการนี้มาบ้างแต่ว่าไม่ได้เจอน้องเลยมาเจออีกทีคือวันที่ซ้อมแล้วก็พอได้ยินน้องเขาร้องเพลงเราก็โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอจนต้องถามว่าอายุเท่าไหร่พอรู้ว่าแค่8 ขวบอ่ะคือความสามารถเขาเกินตัวเกินวัยมาก
แล้วไอเดียเป็นไง ประทับใจอะไรกับพี่ฝ้ายเขาบ้าง
ก็พี่ฝ้ายร้องเพลงเพราะค่ะ
สวยไหมพี่ฝ้ายสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
พี่ฝ้ายเก่งไหมเวลาอยู่บนเวที
จะเป็นพิธีกรก็เก่ง
โอ้เก่งด้วยไม่เพียงแค่บนเวทีร้องเพลงก็เก่งพิธีกรก็เก่ง
ค่ะ
เล่นละครก็เก่งใช่ไหมคะหนูเลยชอบ
ค่ะ
โอ้ มาฟังคอมเมนต์คณะกรรมการดีกว่าคุณบอยครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้วดีว่ารุ่นเล็กมาเจอดีว่ารุ่นใหญ่ มันกลายเป็นดีโวยเลยอะฮะ
ต่อไปครับอาจารย์ดุ๊ก
ครับ โชว์เมื่อสักครู่นี้มันทำให้พี่ดุ๊กไม่สามารถเอาสายตาเนี่ยละออกจากไอเดียได้เลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชว์คู่ที่เรียกว่า เสมอกันมากเรียกว่าเป็นโชว์ที่ดูไปแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มขนลุกเหมือนได้ดูโชว์แบบว่าระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งได้รับคำชมมาเยอะแล้วอยากจะบอกอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาต่อไปก็คือให้เรียนรู้จากพี่ปุยฝ้ายเยอะๆในเรื่องของโฟกัสของสายตาในขณะที่เราร้องความรู้สึกที่เราร้องและพลังงานเต็มเปี่ยมของไอเดียเนี่ยก็จะได้มาผสานกับพี่ปุยฝ้ายและกลายเป็นสุดยอดโชว์ในค่ำคืนนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ต่อไปพี่มาร์คครับ
ครับในส่วนของมาร์คเนี่ยมาร์คคิดว่าน้องไอเดียเนี่ย สุดยอดมากๆเพราะว่าตั้งแต่ความมุ่งมั่นที่เห็นตั้งแต่เริ่มเพลงเนี่ยมาร์คเห็นน้องรวบรวมสมาธิเทคนิคการร้องนี่ไม่ต้องพูดถึงแหมมีการสะบัดไมค์ด้วยนะแล้วเวลาตอนที่เดิน battle กันอ่ะสายตาน้องเหมือนเอาสิมาสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมพี่ปุยฝ้ายด้วยแล้วพี่ปุยฝ้ายก็ส่งได้ถึงอารมณ์อะครับและทีนี้ทำให้โชว์น่าดูมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ
นะฮะ
สวยจบสวยงามมากวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของน้องไอเดียคุณปุยฝ้าย ขอบคุณครับ
และน้องคนนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวเก่งเลยฮะเพราะเขามีลีลาการเล่นลิเกที่ว่าแพรวๆมากนะฮะจนมาถึงรอบ final ได้นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับน้องโนเกีย
ถึงจะตัวเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะครับสำหรับน้องโนเกียรอบที่ผ่านมาเจอทีเด็ด4ตัวละครเข้าไปจนคณะกรรมการต้องเทใจมาให้จนเข้ามาสู่รอบ final
ก็สำหรับโนเกียนะครับแบงค์มองว่าโนเกียเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ มีความสามารถนะครับในเรื่องของการแสดงลิเกนะครับถือว่าโดดเด่นเลยนะครับ
ลิเกคนดังศรรามน้ำเพชรถือเป็นพระเอกลิเกที่น้องโนเกียยึดเอาเป็นแบบอย่างและยิ่งได้แสดงในคณะเดียวกันยิ่งทำให้ศรรามเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องโนเกียไปด้วย
ก็อย่างเวลาแสดงหน้าเวทีเนี่ยแบงค์ จะไม่ค่อยได้ แสดงกับโนเกียแบบโชว์นี้นะครับแต่อย่างวันนี้ที่เตรียมมาก็คือ ตั้งใจเลยที่จะมาร้องกับโนเกียแค่2คนอะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นโชว์พิเศษที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนครับ
และวันนี้ทั้งสองจะมาโชว์ความสามารถทางลิเกให้ทุกคนได้ชมไปชมพร้อมกันเลยครับ
รอบที่แล้วที่น้องโนเกียเข้ามานะครับผมจำได้ไหมว่าตอนแรกเป็นพระเอก เล่นลิเกเป็นพระเอก สักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเป็นฤาษีสักแป๊บหนึ่งจบกลับไปกลับมาเปลี่ยนเป็นนางเอก
ทุกลีลา
เล่นได้หมด
บาท ถึงมากเลยโอ้โหและรู้สึกยังไงตอนนี้มาถึงรอบนี้แล้วครับ
ไม่รู้สึกยังไงครับ
ถามคำถามอะไรเขาไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกเฉยๆไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นเลยเหรอเพราะนี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะ
ไม่ครับ
คิวแน่นนี่คือแน่นยังไงครับตอนนี้
ไม่รู้ครับ
ทุกวันไหมมีงานเล่นทุกวันไหม
ก็มีทุกวันแหละครับ
เล่นทุกวันเลยแล้วไม่เรียนหนังสือเลยเหรอ
ไม่ครับ
โอเคน่าสนับสนุน
เดี๋ยวไม่เรียนเหรอ
ก็ โรงเรียนปิดนะครับ
อ๋อไม่น่าถึงไม่เรียนหนังสือ
ปิดไปถามครูฟ้าใสดีกว่า
ค่ะ
ครูฟ้าใสครับเป็นยังไงกับพัฒนาการของน้องโนเกีย
รู้สึกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูนะคะคนนี้ก็อยากจะดูแล้วก็อยากจะเชื่อว่า อยากให้น้องทำให้เต็มที่เพราะว่า เขาเกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่าเป็นลิเกโดยสายเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูคือความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็พวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้เต็มที่ นะครับ
พร้อมที่จะโชว์หรือยังลูก ต้องอย่างนี้ไหนอีกทีดิ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปพบกับโชว์จากน้องโนเกียและแขกรับเชิญพิเศษของน้องโนเกีย
เสียดายเวลาหมดสัปดาห์หน้ากลับมาชมกันต่อนะครับ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดโชว์สุดตื่นตาอลังการรอคุณอยู่รู้แน่นอนว่าน้องคนไหนจะได้เป็นแชมป์ Kidzaaa Season2 ห้ามพลาดนะครับ
และแชมป์ Kidzaaa Season2 ของเรานั้น ก็คือ
แฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาด วันนี้เรามีนิทานดีๆมาแจกกับนิทานตามคำพ่อ มีทั้งหมด 7 เรื่อง แจกกันทุกเดือนเดือนละ 1 เรื่องจำนวน 10 รางวัลสำหรับเดือนนี้คือเรื่องนิทานบนดิน เรื่องราวของแมลงเต่าทองตัวน้อยที่ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ได้ทำงาน และได้ทำความดี ที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ทุกวันเช่นเดียวกับแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทรงทำสิ่งต่างๆ มากมายให้กับประชาชนของพระองค์ น้องๆ หนูๆ ที่อยากได้ง่ายนิดเดียว เพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่อง สิ่งที่ทำตามคำพ่อ โพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อ พร้อมดินสอสีไม้สวยๆ ไปเลย สนับสนุนโดยเครือข่ายสานต่อที่พ่อทำ
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา